สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position แนะนำให้เริ่มปรับพอร์ตการลงทุนสมดุล ค่าตลาดอาจแกว่งตัวผันผวนก่อนทราบประชุมเฟดได้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position แนะนำบริหารพอร์ตสมดุลตามการแกว่งตัวของราคา สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำมีการดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่เผชิญแรงกดดันลงมาแถวระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญในคืนวันศุกร์ ภาพรวมตลาดทองคำค่อยๆปรับตัวสูงขึ้น และปิดเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญ และโดยภาพรวมจะเห็นได้ถึงการอ่อนค่าหลังจากแข็งค่าได้เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้จะเห็นได้จากดอลลาร์แถว เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า จุด ในขณะที่ค่าเงินบาทเอง แข็งค่าขึ้นเล็กน้อย ภาพรวมตลาดไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ แต่ยังมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้ออยู่ และนักลงทุนส่วนใหญ่รอผลประชุมเฟด เนื่องจากโดยภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐไม่ค่อยดีนัก จากการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องของราคาน้ำมัน และจะเห็นได้ว่าราคาที่อยู่บริเวณ แปดสิบสี่ เหรียญ แปดสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรล และอยู่ในแนวโน้มปรับขึ้นต่อเนื่อง สำหรับ เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออก สองจุดหกสอง ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าสอง ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ภาพรวมทองคำเคลื่อนตัวในกรอบกว้างระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ โดยเป็นลักษณะไซด์เวย์ในกรอบกว้าง วันนี้คาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบเดิม โดยจะมีแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ สำหรับ Gold Online Future และ Gold Comex จะมีแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยคาดว่าจะเห็นทองคำขยับขึ้นราว ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ